สวัสดีครับวันนี้ก็มาทุ่งนาตามเดิมนะครับ มาดูผลงานที่ผมปลูกไว้นะครับ ตัดหญ้าไปได้อาทิตย์เดียวนะครับฝนตกมาก็หญ้าขึ้นเยอะเหมือนเดิม ถ้าจะฉีดยาฆ่าหญ้าก็ไม่ไหวครับอันตรายจนเกินไป สำหรับตัวเองแล้วก็คนที่มาไร่มานาครับ อันนี้เป็นต้นดอกกระเจียวนะครับที่ผมมาปลูกไว้ประมาณสักสองอาทิตย์แล้วครับอันนี้ก็น่าจะเริ่มติดได้แล้วครับปลูกช่วงที่ ฝนลงครับ ดอกกระเจียวผมก็ปลูกไปเรื่อยเลยครับประมาณยี่สิบต้นยี่สิบกอนะครับเนี่ยสองฝั่งเนี่ย ครับทั้งตะไคร้ทั้งดอกกระเจียวนะครับทั้งขาพวกนี้ ก็กำลังโตกำลังงามครับ ซึ่งถ้าสักพักครับก็จะมีการใส่ปุ๋ยกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมกำลังปลูกนะครับเพราะว่า ในปัจจุบันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับภาวะเศรษฐกิจต่างๆก็ รุมเร้าประเทศไทยมากพอสมควรกับภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่ประเทศไทยเจอในปัจจุบันนี้ก็เอาใจช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหา ไทยกับเขมรปัญหาเศรษฐกิจปัญหา นักการเมืองหรือว่าใครก็ตามที่กำลังชิงดีชิงเด่นกันอยู่เนี่ย มันก็กระทบกับพี่น้องประชาชนครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องประชาชนแล้วก็ เกษตรกรเราเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่า ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับทุกวันนี้เราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนครับ เพราะถ้าวันนี้เราไม่ช่วยเหลือตัวเองเรารอความช่วยเหลือจากรัฐบาลก็ อย่างที่เห็นนะครับไม่รู้ว่าวันไหนเวลาไหนเขาจะช่วยเราครับ นะครับ พวกดอกกระเจียวที่ผมปลูกก็ มาประมาณนี้เลย ต้นฝรั่งช่วงหน้าฝนก็ไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า มัน อยู่ไกลนะครับก็ถ้าเหลือก็ค่อยกินครับ เนี่ย อันนี้เป็นแปลงนานะครับหญ้าเยอะมากเลยครับผมให้เขาฉีดยาไปแล้วนะครับถ้าไม่ฉีดยาก็ไม่ไหวนะครับ ยกเว้นว่า เนี่ย ตรงสวนพวก สวนฝรั่งพวกนี้ครับก็ไม่ได้ฉีดยาเนื่องจากว่า ผมเดินทุกวันตัดหญ้าทุกวันอันนี้จะเป็นทำแบบปลอดสารพิษครับ เนี่ยพวกกอตะไคร้นี่ก็ถือว่าโตเร็วพอสมควรครับ เนี่ยแต่นี้จะปลูกยาวไปเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาพวก ต้นดอกกระเจียวมาปลูกครับให้ฝนลงอีกสักหน่อยครับช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของเกษตรกรบ้านเรานะครับหลังจากที่หยุดจากการประจำวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะประมาณนี้นะครับตะไคร้ก็เริ่มโตแล้วสักพักก็จะใส่ปุ๋ยอีก ครับ เนี่ย ปลูกผักสวนครัวไว้ก็ไม่รู้ว่าญาติพี่น้องหรือว่าเจ้าของเขาจะมา ขโมยอีกหรือเปล่านะครับก็ต้องดูกันต่อไปครับ อันนี้เป็นฝรั่งเจินชวนนะครับซึ่งผมไม่ได้ห่อ แมลงวันทองก็ กัดครับ เนี่ยพวกนี้ถ้าไม่ได้ห่อจะเป็นแบบนี้ครับ แมลงวันทองก็เข้า ถ้าช่วงไหนที่ ผมได้มานอนนาก็คงจะ มีการห่อนะครับต้องดูสถานการณ์ก่อนว่า จะไหวไหมครับ หลังจากที่ มีการใส่ปุ๋ยใส่อะไรแล้วครับ ฝรั่งพวกนี้ก็โตเรื่อยๆนะครับ ติดดอกติดผลมาเรื่อยๆผมก็เด็ดทิ้งเป็นประจำเพราะว่า ถ้าไม่เด็ดทิ้งมันก็เน่านะครับไม่ได้ห่อแมลงวันทองก็เจาะ ตามเดิม ตอนที่ผมสังเกตดูนะครับหลังจากที่ตัดต้นไม้เสร็จแล้วเนี่ยแมลงวันทองมันก็ มีเยอะนะครับ แต่ ในช่วงของหน้าแล้งคิดว่าต้นฝรั่งพวกนี้ก็น่าจะ โตอีกพอสมควรนะครับถ้าทำผลในช่วงของหน้าแล้งนี่ ก็ต้องนอนเฝ้าครับถ้าไม่นอนเฝ้าก็ น่าจะไม่เหลือครับ หลายคนบอกว่าไหนบอกว่าจะตอนกิ่งผมก็ตอนอยู่แล้วนะครับประมาณ สี่ห้า ต้นนู้นนะครับแต่ว่าลมมันแรงครับ ในช่วงของ หน้าฝนช่วงนี้นะครับลมมันแรงเวลาที่เราปลูกมันก็ไม่มีอะไรที่ จะบังด้วยนะครับเวลาตอนกิ่งก็ต้องมีการ มัดกิ่งให้แน่นครับกับไม้ค้ำยันพวกนี้ ก็เลยหยุดไปก่อนครับถ้าช่วงหน้าแล้งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ครับ สำหรับผมเองนะครับมันก็ทำไปเรื่อยนะครับอาจจะดูแล้วแบบ ไม่ค่อยให้ความสนใจก็สนใจอยู่นะครับเนี่ย ก็มาดูตัดหญ้ายังไม่เสร็จเลยครับก็ ทำไปเรื่อยๆครับตอนนี้ มันก็เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านเราเองนะครับ คนไหนที่ทำไร่ทำนาเนี่ยก็จะรู้ดีครับว่า มันก็ทำไปเรื่อยๆครับผมเองก็ทั้ง ทำนาดูแลสวนตรงนี้ด้วยครับก็เลย มีเวลาเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นครับ เนี่ย ปัจจุบันนี้นะครับถ้าใครหลายคนที่ ยังไม่เริ่มที่จะลดต้นทุนหรือว่ายังไม่เริ่มในการปรับตัว อย่างเช่นการลดต้นทุนในเรื่องของการ ทำมาหากินนะครับเช่นพวกปลูกพืชผักสวนครัวนี่ถ้าไม่ลดต้นทุนวันนี้วันหน้าเราอาจจะมีต้นทุนเพิ่มมากขึ้นนะครับเราลดต้นทุนได้วันหนึ่งก็ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท อันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราลดต้นทุนได้วันนี้ วันข้างหน้านะครับเราก็จะมีเงินออมเพิ่มมากขึ้น เวลาสูบน้ำเข้านาก็น้ำก็จะผ่านสวนฝรั่งนะครับประมาณสัก คืนนึงครับก็ก็ไม่นานแล้ว ก็หมดแล้วครับ เนี่ยต้นฝรั่งพวกนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับนี่ เวลาที่เราเดินมาเห็นพวกเนี่ย กิ่งแขนงของพวกต้นตอนะครับอันนี้เป็นต้นตอกินโอวาทครับถ้ากิ่งแขนงพวกนี้เราก็เด็ดออกครับ เพราะว่ามันจะแย่งอาหาร ต้นตอยอดพันธุ์ดีด้านบนครับ ชีวิตของเกษตรกรช่วงวันหยุดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมันก็ไม่มีอะไรมากเพียงแค่ว่า เราต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีนะครับเนื่องจากว่าถ้าเรามีงานประจำอยู่แล้วนะครับเราก็ มาดูบ้างนะครับจัดการบ้างช่วงนี้สัปดาห์นี้จะทำอะไรเราก็ วางแผนไว้นะครับแต่ผมบางทีก็ ไม่ไหวนะครับตัวคนเดียวก็ ทำบ้างไม่ทำบ้าง บางช่วงก็พักผ่อนครับบางทีเหนื่อยจากงานประจำก็ มาเข้าสวนครับเข้ามาพักอยู่ที่สวนแบบ วันนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมาสูบน้ำเข้านา มาดูสวนพวกนี้ ผลฝรั่งพวกนี้ถ้าห่อมันก็ได้นะครับเนี่ยถ้าห่อ แต่ทำว่าถ้าห่อแล้วมันก็โต แต่จะได้กินหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่า ช่วงก่อนหน้านั้นที่ห่อในช่วงแรกๆที่ปลูกไว้นี่ก็ กินแค่ลูกสองลูกเองครับ เนี่ยถ้าท่านใดที่ปลูกฝรั่งที่ไกลจากบ้านนะครับถ้า ไม่ติดกล้องวงจรปิดอย่างผมเนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึงครับบ้าน เจ้าของนี่เยอะนะครับถ้าไม่ติดกล้องไว้ถ้าติดกล้องไว้นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยก็เดินดูประมาณนี้นะครับถ้าเราพบลูกที่มันโตหน่อยก็ เด็ดออกครับเพราะว่าต้นมันจะโทรมถ้าเราไม่ห่อไว้ ช่วงหน้าฝนก็น้ำขังแล้วก็ เด็ดออกเด็ดทิ้งไปเลยครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เก็บไว้นี่มันก็ ไม่มีประโยชน์นะครับสักพักก็แห้งครับแบบนี้ ครับ หมดช่วงหน้าฝนก็ ค่อยบำรุงต้นกันอีกทีหนึ่งครับ จะทำกิ่งหรือทำผลก็ค่อยวางแผนกันต่อไป ครับสำหรับช่วง สำหรับการปลูกฝรั่งครับ อันนี้ก็ ปลูกไว้ครับตอนนี้ อันนี้กิมจูแดงเบอร์ห้านะครับ ผมปล่อยทิ้งไว้ก็ติดลูก เรื่อยๆนะครับไม่ดกนะครับเพราะว่าไม่ได้บำรุง ติดลูกก็ถือว่า ติดดีพอสมควรครับอันนี้เป็นกิ่งที่ เคยตอนกิ่งไว้นะครับเนี่ย มันทนลมไม่ได้ครับผมไม่ได้ปักไม้ค้ำยันครับตอนนี้ ถ้าใครที่จะตอนกิ่งในช่วงของหน้าฝนครับลมแรงแบบนี้ก็ ปักไม้ค้ำยันให้ดีนะครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างผมเนี่ยไม่ได้สัก ไม่ได้สักกิ่งเลยครับตัวนี้ เนี่ยอันนี้กิมจูแดงเบอร์ห้าครับ ผลเนี้ยไม่ได้ห่อนะครับแมงวันทองเจาะแล้ว เนี่ยก็ลองดูครับท่านใดที่ ตอนฝรั่งไว้นะครับผมคิดว่าจะมีเทคนิคของแต่ละท่านที่ไม่เหมือนกันครับ ผมเองก็ยอมรับว่าไม่มีเวลามาดูเลยนะครับเนี่ยมาแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ย เวลาลมพัดลมอะไรก็หักหมดเลย ครับอันนี้กิมจูแดงเบอร์ห้าตัวนี้ อันนี้ก็คืออัปเดตสวนข้าวในสัปดาห์นี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ไปทำงานแต่เช้าแล้ว ตะไคร้พวกนี้อย่างน้อยก็เริ่มได้กินแล้วครับพวกข่าก็ จะใส่ปุ๋ยก่อน เพราะว่าข่านี่โดนน้ำก็ดูจะเหลืองๆครับ ถ้าหมดน้ำแล้วก็จะใส่ปุ๋ยเขาน่าจะโตดีครับแต่สำหรับตะไคร้นี่ได้กินแล้วครับ ก็มาลุ้นกันนะครับในช่วงของปีหน้าเนี่ยพวกดอกกระเจียวพวกนี้ครับน่าจะได้กินครับประมาณ สิบยี่สิบ ต้น ถ้าฝนลงอีกนะผมก็จะเอามาปลูกอีกนะครับดอกกระเจียวก็ถือว่า น่าจะได้กินอยู่ถ้าเจ้าของเขา ไม่มาเก็บก่อนครับตอนนี้ เราคิดว่าปลูกไว้นะครับถ้าเขามาเก็บกินเก็บอะไรก็ แบ่งๆกันไปนะครับถ้าเจอก็คงจะบอกกันแต่ถ้าไม่เจอก็ ถือว่า แบ่งกันกินไปครับตอนนี้ ยังไงช่วงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ พยายามปรับตัวในช่วงนี้กับภาวะเศรษฐกิจที่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับการพึ่งพารัฐบาลเราก็คง อย่างที่เห็นนะครับ รัฐบาลก็รักใครชอบใครก็ไม่ว่ากันครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้ารัฐบาลช่วยได้แค่ไหนเราก็ต้องปรับตัวไปนะครับเพื่อความอยู่รอดของเราเอาใจช่วยพี่น้องเกษตรกรทุกท่านสวัสดีครับ